โดนนะครับพี่น้อง ปลาค่อน้อยดอก จักสิอยู่บ่อยู่ ถืกมินๆ ครับพี่น้อง ถืกมินๆ หนึ่งพี่น้อง ครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเสี่ยงตาน้อยเบิ่งลำห้วยครับ เป็นการมาจอบหมายครับ หลังจากที่หมายนี้มาแต่ปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วก็มีปลาค่อให้ยิงอยู่ตัวสองตัว บ่ฮู้ว่าสิมี มาเบิ่งระดับน้ำครับ คิดว่าปลาอาจสิบ่ทันขึ้น แต่ว่ามาเบิ่งระดับน้ำ มาเบิ่งหมายว่ามีบ่อนใดเป็นตานั่งบ่ เป็นตาอยู่บ่ อันนี้ร่องรอยเพิ่นมาหาอยากหากินมาใส่เบ็ดครับ แต่ว่าน้ำก็ใสแล้วครับตอนนี้ ถ้ามันขึ้นนี่เป็นพวกปลาค่อ เพราะว่าปีที่แล้วก็มีปลาค่อ ปลาค่อน้อยนะครับ พอทอแขนนี่พอได้ยิงอยู่ ปีนี้เป็นจั่งใด ไปพี่น้องไปเบิ่งกันครับ ว่าหมายสิเป็นจั่งใด ครับผม ทีมงานมานำครับ ซัดไปแล้วเป้งหนึ่งว่าบ่ถืกเบิ่งครับ สิแม่นพวกเป็นปลานิลปลาหยังนี่แหละว่าซั่นครับ ซัดไปแล้วเป้งหนึ่ง เดี๋ยวผมสิขยับไปข้างหน้าอีกครับ จักหน่อยหนึ่ง ลองไปจอบดูข้างในก่อน ครับพี่น้อง ผมว่าสิเบิ่งหมายนี่เบิ่ง รู้สึกว่ามันเป็นหม่องจากที่ห้วยคดเข้ามา ปีที่แล้วหม่องหั้นมันยังเป็น มันย่างเข้ามาได้ครับ ปีนี้น้ำเซาะมันขาดเลย เกาะทางกลาง ตัวนี้มันคดห้วยเข้าเป็นอ่าวเข้ามา เป็นตามีพวกปลาเป เป็นตามีพวกปลานิลปลาตะเพียนอยู่ครับ เดี๋ยวผมนั่งเบิ่งจักคราวครับพี่น้อง ติดตามนำกันครับ ตรงนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับพี่น้อง พอดีบางหันลุกไปเบิ่งนำทีมงานครับ น้องว่าเห็นปลาในทองขึ้นประมาณโล ประมาณโลนี่แหละครับ ก็บ่ได้ยิงครับ มันบ่ขึ้น มันบ่คือขึ้นบ่สุดครับ ตอนแรกยิงเป้งหนึ่งอยู่บ่ถืกแต่แรก พอดีมันขึ้นอีก มันขึ้นบ่สุดนั่นครับ ก็เลยลุกไปซอมนำกัน บ่ทันขึ้นอีก ผมเลยกลับมานั่งบ่อนเก่า ไปซอมเบิ่งนี่อีกจักคราวพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่าปลาน้อยปลานิลประมาณจักส่ำนี่ หลายอยู่ครับ ปลานิลน้อย หลายอยู่ แต่ว่าผมมันสิบ่ทันยิงดอก ขึ้นอีกแล้วตัวหนึ่ง ผมสิลองถ่าตัวมันใหญ่มันสิเป็นจั่งใดครับ ปลานิลน้อยหลายอยู่ โดนนะครับพี่น้อง ปลาค่อน้อยดอก จักสิอยู่บ่อยู่ ถืกมินๆ ครับพี่น้อง ถืกมินๆ หนึ่งพี่น้อง อยู่บ่อยู่เด้อ อยู่ครับ เอ้า หลุดซ้ำพี่น้อง <laughs> ปลาค่อน้อยพี่น้อง <laughs> ว่าสิได้ก็บ่ได้ <laughs> หลุดซ้ำ พอดียิงแล้วขึ้นมา มาเกาะไม้อยู่นี่หลุด เดี๋ยวสิแต่งใหม่พี่น้อง แต่งไม้ใหม่ก่อน <laughs> กำลังสิวิดน้ำนี่ล่ะ เอามาเกาะ มาเกาะใหม่ครับพี่น้อง มันหกหลาย นี่ขึ้นแล้วปะนี่ ปลานิลน้อยก็มีครับ เอ้า บ่หมานพี่น้อง ปลาค่อน้อยใส่ป่นนี่ละ พอได้เบิ่งช็อตเด็ด ปลานิลมา ปลานิล ปลานิล ปลานิลนะ ปลานิล เห็น เห็น ปลานิล ปลานิล บางหันปลาค่อน้อยครับ ผมลองยิงเบิ่งสิดอกว่ามันสิบ่ถืกตัวน้อยหลาย ยิงแล้วถืกอยู่พี่น้อง แสดงว่าฝีมือยังใช้ได้อยู่ จะเข้าพี่น้อง พอดียิงขึ้นมาเลยเนื้อขาด ไม่พี่น้อง ไม่ ไม่ก่อน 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 ปลานิลพี่น้อง ลองเบิ่งบ่น้อ อ่ะ พี่น้อง ผมสิลองเบิ่ง ลองแม่นอยู่กันนะ บ่ฮู้ว่าถืกบ่พี่น้อง อ่านไปทางบ่ถืกอยู่พี่น้อง เพราะว่าสายบ่แล่นครับ คือสิบ่ถืกดอกครับพี่น้อง เพราะว่าสายบ่ขยับครับ บ่ถืกพี่น้อง บ่ถืก ตัวน้อย ปลานิลน้อย ผมอยากลองเบิ่งซื่อๆ ครับ ไหนนัด ปลาหยัง เออ ตัวใหญ่บ่ เออ เฮาก็วางปนนั่นน่ะตัวนั้น โอ้ ใหญ่อยู่บ่ โอ้ แสดงว่าใหญ่ซั่น โอเค โอเค ซ้อมไปเรื่อยๆ เฮาหลุดแล้วหั่น ครับพี่น้อง เวลาก็ผ่านมาประมาณ 2 ชั่วโมงครับ หลังจากที่ออกมา ตอนนี้ค่ำพอสมควรนั่นล่ะ เดี๋ยวให้เวลามันอีกจัก 30 นาทีครับ ตอนนี้ก็บ่ทันได้หยังเลยผม ยิงปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง สาวขึ้นมาวิดน้ำ กอเครือหลุดซ้ำ พอดีนะ หลานก็ได้ปลาค่อตัวหนึ่ง ก็สิราวๆ เกือบๆ โลนี่ล่ะนะครับ ก็ถือโอกาสว่ามาจอบหมาย มื้อนี้ก็คือสิบ่ บ่พลาด เพราะว่ามาเบิ่งแล้ว ปลาก็มีอยู่ มีแต่มานั่งเฝ้าอยู่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเป็นกิจจลักษณะใหม่ครับ มื้อนี้ต่างมาจอบหมายซื่อ ว่ามันเป็นจั่งใด เพราะว่าน้ำเพิ่งลดนะครับ น้ำเพิ่งลด น้ำก็เพิ่งใส ในโซนทางพู้นครับ ปลานิลน้อยก็มีครับ ปลานิลน้อยหลายครับ โซนทางพู้น แต่ว่าโซนนี้ว่าน้องเห็นปลาพวกปลาทอง ปลาไนจั่งใดนี่แหละครับ ลอยข้ามไปข้ามมาอยู่ ก็เลยพากันนั่งเบิ่งจักคราวครับ เทื่อมันผ่านมาอีก มื้อหน้าสิตั้งต้นกันใหม่ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ใช้เวลา 2 ชั่วโมงกว่าๆ ครับ ก็มาจอบหมายได้แต้มหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นแต้มที่น่าพอใจอยู่ครับ ปลาค่อไซส์ขนาดนี้ ทางบ้านผมถือว่าใหญ่แล้วครับ ถือว่าใหญ่แล้ว ก็เกือบโลเนาะ เต็มท้องก็สิมีแต่ปลาน้อยครับ กินปลาน้อยเข้าไปคือนะครับ ก็แต้มหนึ่งฝีมือน้องครับ แล้วก็ส่วนผมก็ฟรีอีกมื้อนี้ครับ วาสนาบ่ได้แก่ขึ้นมาแล้ว ตัวบักใหญ่เท่าหน่วยกล้วยนี่ครับ <laughs> หลุดคือเก่า ก็คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน สุดท้ายก็ขอกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เสี่ยงตาน้อย ชาแนลครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ครับ